สวัสดีครับ สวัสดีเฮียเฮียเจ๊เจ๊เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆและพี่น้องทั้งหลายทุกๆคนที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลข ของเอี้ยนวัดป่านะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป คัดสูตรที่สองครับคัดสูตรที่สองครับซึ่งสูตรแรกเราก็ได้ทำไปแล้วครับสองวันก่อนครับสองวันก่อนครับ ต่อมา คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองครับสูตรที่สองซึ่งแต่ละงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้เราก็จะมีกันทั้งหมดสามสูตรครับสามสูตรสามคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มา รับชม คลิปสูตรคำนวณสูตรที่สองกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอคำเตือนก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาจากสถิติผลรางวัลที่ออกมาแล้วคิดค้นสูตรคำนวณจากความชอบส่วนตัวรับชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คลิปสูตรตัวเลข สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับนี่ก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับเราจะย้อนไปดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งที่เราลงไปแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งครับสูตรคำนวณนี่ครับนี่ฮะ เราจะทวนให้ดูนะครับคัดสองตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเราทำมาเราก็ทำมาได้ทั้งหมด เจ็ดตัวครับเจ็ดตัวครับก็คือนำรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็คือห้าห้าเก้าสามห้าสองนี่ครับ อ่าก็มา คูณนะครับคูณเราจะลดมาแต้มหนึ่งครับคูณแปด บวกสี่แล้วก็ลบศูนย์นะครับลบศูนย์ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สี่ แปด ห้า ห้า สี่ เก้าครับสอง สี่ แปด ห้า ห้า สี่ เก้านะครับ เราก็จะคัด สองตัวสูตรที่หนึ่งให้นะครับคัดสอง สองตัวสูตรที่หนึ่งให้ก็คือคัดมาแล้วก็คือสองตัวก็คือสอง สี่กับสี่ เก้าครับสอง สี่กับสี่ เก้าครับ ส่วนคัดสามตัวสูตรที่หนึ่งก็คัดมาให้แล้วครับก็คือสอง สี่ แปดแล้วก็ห้า สี่ เก้าครับเผื่อใครจะ นำไป เสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ครับงวดประจำวันที่สิบหกครับสิบหกเดือนมิถุนายนนี้นะครับนี่ครับสูตรที่หนึ่งครับก็ได้สองตัวครับสองตัวตรงๆก็คือสอง สี่กับสี่ เก้าครับสามตัวตรงก็คือสอง สี่ แปดแล้วก็ห้า สี่ เก้าครับนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งครับเราจะทวนให้ดูนะครับเผื่อว่าใครเพิ่งเข้ามารับชมครับใครเพิ่งเข้ามารับชมครับต่อไปก็จะเป็นสูตรที่สองครับสูตรที่สองครับ สูตรที่สองของ เอี้ยนวัดป่านะครับสูตรที่สองครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเราก็จะนำ รางวัลที่หนึ่งครับเราก็จะนำรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาเมื่อกี้ครับงวดเมื่อกี้นะครับรางวัลที่หนึ่งครับก็คือ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า สองครับ ห้าห้าเก้าสามห้าสองครับรางวัลที่หนึ่งครับงวดเมื่อกี้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราก็จะนำมา คูณคูณแปดนะครับคูณแปดแต่ว่างวดเมื่อกี้นะครับผิดไปแต้มหนึ่งเราก็จะจะลดลงมาครับนำมาคูณเจ็ดนะครับ คูณเจ็ด คูณเจ็ด บวกสามนะครับ แล้วก็ลบห้าครับคูณเจ็ดบวกสามลบห้าครับคูณเจ็ดบวกสามลบห้าครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์ครับ ตัวเลขตัวแรกก็คือศูนย์นะครับ หกครับ ศูนย์หก แล้วก็สี่ครับ สี่ สามครับ สาม สองครับ สามกับสองมาอีกแล้วครับ สอง เจ็ดครับ นี่ก็เป็นของสูตรที่สองนะครับเจ็ดครับ สี่ครับ นี่ครับ <coughs> งวดประจำ วันที่ สิบหกมิถุนายนนี้ครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับ สูตรคัดสูตรที่สองนะครับ <coughs> รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วครับก็คือห้าห้าเก้าสามห้าสองครับเราก็จะนำมา คูณเจ็ดครับบวกสามลบห้าครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ศูนย์หกสี่ สามสองเจ็ดสี่ครับ ศูนย์หกสี่สามสองเจ็ดสี่ครับ เราก็จะนำมาคัดคัดให้ครับคัดเป็น สองตัวครับคัดสองตัวให้เลยนะครับคัดสองตัวสูตรที่สองนี่ครับ คัดสองตัวนะครับ คัดสองตัวสูตรที่สองครับ งวดนี้จะไม่เยอะนะครับงวดนี้จะไม่เยอะนะครับงวดก่อนเนี่ยเราจะคัดเป็นสามคู่ครับ คัดสองตัวสูตรที่สองนี่ครับ ศูนย์หกสี่สามสองเจ็ด คัดสองตัวตัวแรกครับ ศูนย์ หกครับ นี่ก็คือสองตัวตัวแรกครับต่อไปครับ เราจะคัดสองตัวท้ายครับ เจ็ดครับ สี่ครับ ศูนย์หกกับเจ็ดสี่ครับนี่ก็คือคัดสองตัวครับ สูตรที่สองครับเป็นไงครับ ตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าครับ แต่ก่อนนี้เราจะคัดเป็น สามสามคู่ครับก็จะแต่ก่อนนะครับเราก็จะคัดถ้าคัดสามคู่เนี่ยก็จะมีสามสองด้วยครับแต่งวดนี้เราจะคัดให้แค่สองตัวครับ คือไม่เยอะครับไม่เยอะครับไม่ปวดหัวครับ โดนก็โดนตรงๆเลยครับโดนก็โดนตรงๆครับต่อไปครับก็จะเป็น คัดสามตัวครับ เผื่อว่าใครจะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดนี้ครับ คัดสามตัวสูตร ที่สองครับ สามตัวสูตรที่สองนะครับ แต่ละงวดนี้ก็จะมีแค่ สามสูตรครับสูตรที่หนึ่งก็ปล่อยไปแล้วครับนี่ก็คือสูตรที่สองครับคัดสามตัวสูตรที่สองครับ สามตัวสูตรที่สองตัวแรกครับก็คือ ศูนย์ หก สี่ครับศูนย์หกสี่ สามตัวตัวที่สองก็คือ สอง เจ็ด สี่ครับ นี่ครับ ศูนย์หกสี่ กับสองเจ็ดสี่ครับ งวดนี้ แต่ละสูตรก็มีแค่สองคู่ครับสองคู่ครับ ถูกใจก็จัดเลยครับถูกใจครับถ้าไม่ถูกใจก็รับชมเฉยๆก็ได้นะครับถ้าถูกใจก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับก็คืองวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนนี้ครับสิบหกมิถุนายนนี้ครับ สรุปนะครับสรุปสูตรที่สองครับสรุปครับ สรุปสูตรที่สองนะครับ สรุปสูตรที่สอง สามตัวก็คือศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด สี่ สองตัวก็คือศูนย์ หก แล้วก็ เจ็ดสี่นี่ครับแค่นี้ครับ บางคนก็อาจจะว่าเอ๊ะทำไมสามตัวทำไมสามตัวถึงศูนย์หกสี่ทำไมสองตัวทำไมไม่หกสี่ครับอันนี้ก็ ถ้าชอบก็ไปตัดเอาครับไปตัดเอาเลยนะครับถ้าชอบนะครับไปตัดเอาเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละงวดนี้เราจะตัดให้ไม่เหมือนกันครับแต่ละงวดเราจะตัดให้ไม่เหมือนกันครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง เราก็ปล่อยให้แล้วนะครับ เหลือสูตรที่สามครับสูตรที่สามครับ สูตรที่สามนี้ก็รออีกประมาณ สองสาม วันนะครับ สองสาม วันครับนี่ก็คืองวดประจำวันที่ สิบหกครับ มิถุนายนนะครับ เผื่อคนที่เพิ่งเข้ามารับชมครับ จะไม่รู้นะครับนี่ครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับคัด สูตรที่สองมาให้เรียบร้อยครับคัดสูตรที่สองครับสูตรที่สองก็คือ นำรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนก็คือห้าห้าเก้า สามห้าสองนะครับมาคูณเจ็ดบวกสาม ลบห้าครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์หกสี่ สามสองเจ็ดนะครับศูนย์หกสี่สามสองเจ็ด อ่าผมก็จะตัดนะครับคัดให้ครับศูนย์หกสี่สามสองเจ็ดนี่ครับก็คือคัดให้สองตัวก็คือศูนย์หกกับเจ็ดสี่นะครับสามตัวก็ศูนย์หกสี่แล้วก็สองเจ็ดสี่ครับถ้าคนไหนที่ไม่ชอบสอง สองตัวนี้ครับเราจะตัดเอาตัวไหนก็ได้ครับนี่ครับภายในนี้ครับจะตัดเอาเป็นหกสี่ หรือว่าสองเจ็ด หรือว่าสี่สาม หรือว่าสามสองอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ครับแล้วแต่แล้วแต่ ชอบนะครับแล้วแต่ชอบเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วครับก็คือสี่ตัวนะครับสี่ตัวครับงวดเมื่อกี้นะครับงวดเมื่อกี้ก็ นี่ครับงวดเมื่อกี้ครับ เราคัดมาให้ครับทีเด็ดครับทีเด็ดก็คือคัดมาให้ก็คือ ห้าสามแต่ออกสามสองครับออกออกออกห้าสามออกห้าสองครับก็เข้าก็คือเข้าวิ่งครับวิ่งวิ่งตัวเดียวบนนี่ครับเราก็ให้มาสองบนสองล่างสี่แต่ก็ออกข้างบนครับสองห้านะครับนี่ครับ ผิดไปแต้มหนึ่งครับ งวดนี้ไม่แน่ครับถ้างวดนี้ถ้าไม่เข้าตรงๆเราก็จะเปลี่ยนสูตรครับเราก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับถ้าไม่เข้าตรงๆครับเพราะว่าเราก็จะมีกันทั้งหมดก็ หลายสูตรอยู่ครับ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยแต่ละปีนี้ก็ การเปลี่ยนลูกบอลหรือว่าการเปลี่ยนสลาก ลูกบอลที่ออกนะครับของ สลากกินแบ่งนั้นก็ เราคัดคัดคัดสูตรไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอันนี้ผิดแต้มหนึ่งผิดแต้มหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไปอีกสูตรหนึ่งครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับพบเจอกันคลิปหน้านะครับพบเจอกันคลิปหน้าก็คือคัดสูตรที่สามครับคัดสูตรที่สามครับ เพราะว่าแต่ละงวดนี้ของเอี้ยนวัดป่านี่ก็จะมีกันทั้งหมดก็คือสามสูตรครับจะมีกันทั้งหมดสามสูตรครับสูตรที่หนึ่งครับนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งก็คือคัดสองตัวมาให้แล้วก็คือ สองสี่ กับสี่เก้าครับสูตรที่หนึ่งครับสองตัวครับสองสี่กับสี่เก้าครับส่วนสามตัวก็สองสี่แปด กับห้าสี่เก้าครับส่วนสูตรที่สองนี่ครับ สูตรที่สองนี่ก็สองตัวก็คือศูนย์หกครับ กับเจ็ดสี่ครับสามตัวก็ศูนย์หกสี่ สองเจ็ดสี่ครับ นี่ก็คืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกับสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็น สูตรที่สามสูตรสุดท้ายครับจบสูตรที่สามแล้วก็จะเป็นวิ่งตัวเดียวแม่นขั้นเทพครับวิ่งตัวเดียวแม่นขั้นเทพนะวิ่งตัวเดียวนี่เข้ามาแล้วครับ ห้างวดแล้วนะครับเข้ามาตรงๆนะครับ ห้างวดแล้วนะครับแม่นขั้นเทพครับวิ่งตัวเดียวครับสำหรับคนไหนที่ชอบเลขวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวครับวิ่งตัวเดียวโคโลเลยครับแม่นครับ วิ่งตัวเดียวเนี่ยเข้ามาแล้วครับห้างวดครับงวดนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมี เด่นให้ด้วยนะครับเด่นสองตัวกับเด่นสามตัวนะครับ สำหรับ สูตรคัดตัวเลขของเอี้ยนวัดป่า สูตรที่สองนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบเจอกันคลิปหน้าครับคัดตัวเลขสูตรที่สามครับสูตรที่สามของเอี้ยนวัดป่าครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ